เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม NUSRA วันนี้เราอยู่กับเกม Crime Scene Cleaner กันนะครับ สำหรับรายการลอง Review หรือว่าเกม Story นะครับ ผมกำลังหาข้อมูลเกมต่างๆที่เพื่อนๆแนะนำมาอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาบาวหรือว่า FIFA Online สาม ผมกำลังหาข้อมูลรวบรวมข้อมูลอยู่ แล้วก็เดี๋ยวคลิปจะลงในน่าจะคลิปถัดไปนะครับ ถ้าถ้าไม่ไม่มีอะไรผิดพลาดสำหรับเพื่อนๆที่เอ่อไม่ชอบอะไรที่มันแบบมีความรุนแรงหรือว่ามีเลือดหรืออะไรเงี้ยครับ แนะนำให้ให้ข้ามคลิปไปนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ
You can work hard through your whole life, but sometimes even that's not enough. When a person struggles to make ends meet, it's easy to become desperate. As it turns out, one short call can hold the power to change it all. But the question is, should you really take it?
Mister Kowalski, uh, I fucked up.
เทามาซะน่ากลัวเลย
I'm here.
I'm not sorry. I needed to bail. I have to be cautious.
Are you serious? We had a deal.
Just, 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 just go to apartment twenty-three. I hid the key near the door. You won't miss it. Money is inside. Bye.
Son of a... <sighs> Is that how you raised your son, Paul?
โอเคในเพื่อนเพื่อนไม่มา เราก็จะไปต่อกันเลยอ๋อมีแจ้งเตือนครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านแจ้งเตือนก่อน อ๋อเขาบอกว่าเขามีเวลาให้ เก้าสิบ วันในการย้ายออกนะครับ เพราะว่าบริษัท Rush อาร์ แอล เอส Development นะครับ แล้วก็เออเขาจะทำเป็นโรงแรมที่มันหรูหน่อย เขาจะเปลี่ยนจากตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่มันหรูกว่านี้ครับ แล้วดูสภาพมึงจะเปลี่ยนยังไงวะ กูเข้ามาได้ยังไงก่อนตรงเนี้ยเอาวิ่งได้ด้วยครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ไอเกมแบบนี้เราวิ่งได้แปลกๆนะ ใครเข้าสรรหา อันนี้เราชกได้ครับ นี่ มาดิ ถ้าต่อยได้อะมาดิ ผีก็ผีเถอะ วันพันแมนรู้จักเปล่า มันต้องเอาขยะปึ๊บ โอเค ตึ๊ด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 ทางเดียวใช่ ไหม
The key should be here somewhere.
อ๋อ เมื่อกี้ตัวละครเราบอกว่ากุญแจอยู่สักที่หนึ่งไงเนี่ย ไปได้ปะวะ อันนี้ก็ป้ายเตือนเหมือนเดิมครับ ห้องยี่สิบสอง โอ้โห กลัวไม่รู้จัดว่ากุญแจอยู่ไหน กลัว ผู้เล่นหาไม่
So that's where he put it.
เจอ ถึงไอ้มอรอนที่อาศัยอยู่ที่นี่ ฉันโคตรเบื่อแกเลยว่ะ เบื่อที่จะฟังเพลงฮิปปี้ของแกด้วย เบื่อหน้ามึงด้วย โอ้โห เปิดประตูแล้วก็ออกมาคุยกันหน่อย โอเค เหมือนประมาณว่าเพื่อนบ้านนะครับ คือเขา
Yeah, it was a pretty tough neighborhood from what I see.
คือไอ้บ้านเจ้าของบ้านหลัง เนี้ยเจ้าของ ห้องเนี้ย คือมันเปิดเพลงเสียงดังทุกคืนเลย แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยกูเบื่อมากเลยที่ต้องมาใช้ชีวิตอยู่กับการที่เสียงดังตลอดอะไรครับ โอ้โห
I'm in.
คือ คือเขาบอกเขาเบื่อ เบื่อที่ต้องมานั่งฟังเพลงฮิปปี้ทุกคืน ทั้งที่ห้องมันอยู่ห่างขนาดเนี้ย คิดดูต้องเปิดดังขนาดไหนอะครับ เออ เขาคง เขาคงแบบอด หมดความอดทน แต่จริงๆนะมัน ไอ้นี่จริงๆครับ มันรำคาญจริง เสียงดัง ในภารกิจเขาบอกว่า เอ้ย กุญแจ ในภารกิจเขาบอกว่า เอ่อ เจ้าของห้องเนี่ยครับ โดนห้อง เอ่อ เพื่อนบ้านครับ เพื่อน เพื่อนบ้าน ห้องนู้น ห้องยี่สิบสองอะ เข้ามาทำร้าย เข้ามาคุยแล้วก็มาทำร้าย แล้วก็ทางเนี้ยเขาก็เลยป้องกันตัว แล้วก็เผลอฆ่าไป แต่เดี๋ยวเรา เราเจอแต่เลือด น่าจะเก็บศพไปแล้วหรือเปล่า เออ ปึ๊บ เติมน้ำ แล้วก็เติม นี่ที่ฆ่าเชื้อครับ ใช้ม็อบ เดี๋ยวเราทำความสะอาดที่พื้นก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะเลอะ มันจะเลอะไม่หยุด แล้วเพลินจริงๆ ถ้าใครชอบเกมแนวแบบว่าทำความสะอาดนี่คือเกมนี้ที่แบบเพลินมาก อ๋อโอเค เหลือละ เอาไปยีใหม่ ก็คือเจ้าของห้องเหมือนจะทะเลาะกับเพื่อนบ้านนะ เหมือนแบบออกมาคุยจริงๆนะ แต่ทะเลาะกันแล้วอาจจะทำร้ายร่างกายกันด้วยความที่ต่างฝ่ายต่างโมโหนะครับ แต่ก็ไม่ควรฆ่าถึงฆ่ากันตายนะครับ โอเคหมดยัง มีรอยตรงนี้ ไอ้รอยเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นรอยแบบเจ้าของมากกว่านะ เนี่ย ไอ้รอยมือรอยอะไรเล็กๆเนี่ยครับ เนี่ยตรงนี้เห็นปะ น่าจะเจ้าของครับ แบบจังหวะที่ทำเสร็จแล้วจะหนีอะไรอย่างงี้ปะ โอ้ เหี้ยเออ โอ้พระเจ้า นี่มึงพังมือจริงปะเนี่ย
Oh, fuck. I didn't know I signed up for this.
โอ้ กูท้อเลย นี่มึงบอกพังมือเนี่ยดูเลือดดิ โอ้โห มึงฆ่ากี่คนเนี่ย แต่ที่ผมไปอ่านภารกิจมาเมื่อกี้เขาบอกเขาฆ่าไปสามครับ มันพลั้งมือยังไงวะ แต่พลั้งมือยังไงฆ่าไปฆ่าไปสามศพวะ แล้วศพอยู่ไหนอะ ศพเก็บไปแล้วใช่ไหม ตอนตอนนี้เมื่อกี้ที่ผมเล่นนะครับ ผมเล่นมาถึงแค่ห้องนี้ครับ แค่เข้ามาเข้ามาดูว่าเฮ้ยมันกดยังไงอะไรยังไง จะเปิดประตูมาโอ้โหแทบช็อก โอ้โหเลือดเยอะมากครับ แต่ก็มันเป็นหน้าที่เราครับ ที่เรารับงานมาละ งานนี้ได้ห้าพัน คุ้มไหมเหรอ อืม ก็น่าจะคุ้มนะครับ ก็ ตุ้มเข้าไป ก็ทำความสะอาดเพลินๆนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ นี่นี่ เลยมา โอ้โห ดูสิ อ๋อ เราต้องเอาของมาจัดด้วยเหรอ
First things first, gotta scrub, scrub, scrub.
อ๋อ ให้ทำความสะอาดให้เสร็จก่อน เดี๋ยวเอาของมา เอาของมารวมกันก่อนครับ อันนี้เขาบอกว่า อ่ะ โอเค ไว้ตรง ไว้ตรงนี้ โอเค ความสะอาดก่อน เพราะผมว่ามันมันสนุกมากเลยอ่ะ มันเพลินมากเลยอ่ะ คืออยากให้เพื่อนๆลองเล่นเลยอ่ะ คือเกมนี้มีอยู่ในอันนี้ด้วยนะครับ เอ่อ Xbox Game Pass สำหรับใครที่อยากเล่นเกมเยอะแล้วก็ไม่อยากจ่ายตังค์เยอะก็ Xbox เลยครับ ตอบโจทย์คุณทุกอย่าง ผมก็ใช้อยู่นะ เพลินดิ โอเค ว่าแต่เกมนี้ถ้าถ้าชอบถ้าชอบแนวแบบว่า เอ่อ ทำอะไรเรื่อยๆเปื่อยๆนี่สนุกมากเลยนะครับ เพลินดิ เดี๋ยวโต๊ะนี้
I should clean it first.
นี่วางนี่ก่อน อ๋อ ต้องทำความสะอาดก่อน โอเค อันนี้ก่อนดีกว่า โอ้โห มึงพังมือจริงป่าวะไอ้ไอฮิปปี้ เหี้ย นี่แค่ นี่แค่หลังแรกนะ โอ้โห เลือดแม่ง โอเค เราทำความสะอาดไปแล้ว ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เหรอ จุ่ม ขอจุ่ม โอ้ โอเค ตั้งโต๊ะได้หนึ่งนี่คืออะไร
I need to talk to you.
ต้องการคุยกับมึง
Can't we just do it over the phone?
No, we can't. Stop sneaking around and drag your ass over here.
Easy, bro. I am on my way.
I'm waiting.
Now one of them is dead and the other one is screwed.
โอ้ ทะเลาะกันรุนแรงครับ ผมไม่มั่นใจว่าเราอ่ะ เป็นตำรวจหรือเปล่าวะทำไมรู้สึกแบบ ไอ้พวกแบบ หลักฐานอะไรเงี้ยเรายุ่งได้หมดเลย ไปอีกโต๊ะเลยไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องไอ้นี้ โอ้เรื่องนี้ถ้าถือเป็นบ้านอันนี้เป็นอเมริกานะถ้าถ้าเป็นญี่ปุ่นนะโหแทบช็อก ผีน่ากลัว นี่นี่ เอามา
I'm slowly
โอเค
growing tired of this.
แล้วมันหายไปไหนหมดวะ นี่เหรอ โอ้ แล้วอีกอันหนึ่งหายไปไหนอะ ไม่น่าใช่ อยู่นี่เหรอ โอเค ขอเดินสำรวจโอ้โหนี่ครับศพแรก เฮ้ย
Stabbed to death. Allegedly in self-defense.
แล้วเราเป็นตำรวจปะเนี่ยทำไมเรามาเจอศพเจออะไรอย่างนี้เลยวะดูดิ อะไรหยดอะ
What the hell happened up there?
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด
What the actual fuck?
<laughs> ขอ
Seems like our guy had
ขอโทษครับขอโทษจริงขอโทษทุกท่านจริง
another hobby.
ตกใจจริง นี่มึงพลั้งมือฆ่าจริงปะเนี่ยข้างบนมีอะไรวะโอ้โห โหนี่ปลูกกันต้นกัญชาด้วยครับ โอ้โห
Things changed from really, really bad to
นี่มึงพลั้งมือจริงปะเนี่ย
absolutely horrible.
โหพลั้งมือจริงปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวปลดปลดก่อนดีกว่า
If I bail, the cops will find out what happened here,
โอ้เหี้ย ยกเลย เหรอ ก็นึกว่าให้ทำอะไร กดคลิกปุ๊บแม่งยกเลย
sooner or later.
ไม่รู้อะนั่งนั่งนั่งดูโทรทัศน์ไปกันก่อนแล้วกันนะ นั่งดูโทรทัศน์โทรทัศน์ไปก่อนก่อนแล้วกันนะ ไป <laughs> เปิดได้ปะเปิดได้ <laughs> ดูโทรทัศน์ไปก่อนนะเพื่อน ไปไปไปเพื่อน เฮ้ยเอาอันนี้ผู้ชายวะ นั่งดูหนังไปก่อนนะ นั่งดูโทรทัศน์ไปก่อนนะ เดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อนนะ ไม่น่าใช่ พลั้งมืออะ
Using mop here is pretty much as ineffective as mopping around.
เหมือนมันแบบจงใจฆ่าเลยครับ แล้วก็ โดยเฉพาะศพที่เป็นผู้หญิงอะครับ กวาดขึ้นมา ศพที่เป็นผู้หญิงนี่เหมือนจงใจที่จะฆาตกรรมเลยครับโดยเฉพาะคนที่คนที่โดนขึงไว้อันนั้นน่ะโอ้น่าสงสารมากครับ นี่แค่แบบงานแรกนะ
Can't pick up anything with a full bag.
เอาเต็มอีกแล้วทิ้ง ทิ้งหมดเลยปะเนี่ย โอ้โหดูดิเลือดทั้งนั้นเลยคือทะเลาะกันยังไงก็ไม่ควรทำร้ายร่างกายลงมือกันนะครับ มันต้องอยู่ไหนวะเนี่ย โอเค ใบไม้ร่วง ทำความสะอาดเอ้า โอ้เต็มแล้วเต็มแล้ว ก็นัดกันมาไม่มา ทิ้งให้มาคนเดียว
I should use a sponge.
คือถ้าถ้าสมมติชีวิตจริงให้ผมมาทำอย่างนี้ผมผมไม่ทำ <laughs> ผมไม่ไหว ก็เพลินๆดีนะ <laughs> ก็เพลินๆดีนะ โหดูดิเขาตะเกียกตะกายคือแบบคือมันเห็นทุกอย่างเลยอะ เออแล้วไอ้กูเป็นตำรวจปะเนี่ย <laughs> ทำไมรู้สึกเหมือนเราแม่งมาทำแบบผิดกฎหมายเลยวะ ปิดก่อนได้ไหม ปิดไม่ได้ด้วย อึบอึบอึบ หมดยังวะ ห้องนี้ไม่ค่อยมีอะไรครับ มีทำความสะอาดเสร็จนี่พร้อมอยู่เลยนะ พร้อมเข้าอยู่ ไปไปด้วยกัน เปิดไฟได้ไหมวะเนี่ยมันมืดขนาดนี้ นี่ฉีดเข้าไป จุ่ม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 ไปต่อ ชิวๆคือถ้ามันมีมาสองคนมันจะไม่แบบรู้สึกเสียวสันหลังแบบนี้นะ คือถ้าอยู่ดีศพแม่งเดินมาอยู่ข้างหลังเนี่ยโอ้โห กูกลับบ้านเลยนะบอก <laughs> ปิดเกมเลยอะ <laughs> ปิดเกมเลิกเล่นเลยครับ นี่นี่นี่ โอ้โหอันโอ้โหนึกว่าสี ดูนะ ก็มีรอยอยู่ครับ คือมันเป็นฆาตกรเว้ยมันไม่ใช่แบบ คนอยู่แล้วโดนทำร้ายอะไรเงี้ยคือมันโกหกครับ คือเกมมันก็เพลิน ดีแต่ว่า
I should use a sponge.
แม่งก็ขนลุกอยู่เหมือนกันนะ
Using mop here is pretty much as ineffective as mopping around. I should use a sponge.
ใช้อะไรก็ได้เหมือนกันแหละหน้า ไหนวะ นี่คืออะไรแผ่นไม้อะไรวะ อ๋อให้ให้เราทำลายเหรอ โป๊ะเข้าไป โป๊ะเข้าไป นี่ไง ทำลายเสร็จแล้วก็ต้องมานั่งเก็บ
To end up having to cover up for a serial killer.
เป็น serial killer นะครับก็คือฆาตกรฆาตกรต่อเนื่อง นี่เรามาอยู่ในบ้านของฆาตกรต่อเนื่องกันเลยนี่ จริงๆนะ น่าจะหมดแล้วปะ หมดแล้วครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ ไปครับ เดี๋ยวจะพาไป คือหรือว่าอาจจะเป็นที่ไอ้เจ้าของตึกเนี่ยมันอยากจะทำรีโนเวทใหม่อยากจะทำตึกใหม่อะไรเงี้ย ก็เลยจ้างเรามาส่วนตัวหรือเปล่า อะไรวะ
Yesterday, I was an ordinary janitor.
ไปไหนแล้ว
Now, I'm dragging a dead girl to my car. That guy who killed you? Yeah.
รถคือหลังรถ ปึ๊ก
It was nice not knowing you.
แล้วก็เหลือเอาขยะขึ้นมาครับ แล้วก็ออกจาก แล้วเราก็สามารถออกจาก crime scene ได้เลย ก็คือออกจากที่เกิดเหตุได้เลย ถ้าเราพร้อมแล้วอะไรเงี้ย ขยะ เราลืมอะไรอีกไหม กระเป๋ากระแป๋งไม่มีนะ โอเคปิดประตู โอเคปิดประตูครับ น่าจะไม่มีละอะไรที่เราลืมละ จบได้ทีละอันเหรอวะ ตัวเราบอกวะ ไป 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 ใจวิ่งขนาดถัดมือ ใครวิ่งสวนมาซัดหน้าเลย ปิดประตู ลาลาลา มองขึ้นไป มีใครยืนโบกมืออยู่ไหม ดูดีๆ โอเค สำหรับภารกิจแรกก็เสร็จเรียบร้อย ปิด ขึ้นรถ สตาร์ทรถ กลับ
Three bodies in my car.
กลับบ้าน
Is it still me behind the wheel?
ไม่อยู่แล้วเว้ย โอเคครับ สำหรับภารกิจแรกใช้เวลาไป สี่สิบสี่ นาที ให้เลือดขยะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ โห เราทำ perfect score หมดเลยครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปกับเกม Crime Scene Cleaner ใน อี พี ที่หนึ่งก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าใครชอบเกมแนวนี้นะครับ ก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ หรือว่าต้องการให้มี อี พี ถัดๆไปก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ